ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการกับเวทีประกวดการปรุงอาหารจากเป็ดชิงแชมป์ประเทศไทย หรือ Thailand Duck Cooking Challenge 2016 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 2559 ณ ลานกิจกรรมศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยมีนายโจเซฟ สุชวนิชรองประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการภาคพื้นเอเชียและเอเชียแปซิฟิก บริษัทบางกอกเรนจ์จำกัด และนางโรซาน่าสุชวนิชมอบรางวัลและร่วมแสดงความยินดีแก่ผู้เข้าประกวด ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกสูงสุดจาก 6 ภูมิภาค โดยมีคณะกรรมการตัดสินจากเชฟชื่อดัง เช่นเชฟวิลแมนลีออง ผู้ก่อตั้ง Thailand Culinary Academy เป็นต้น ทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นเยาวชน Junior Chef และรุ่น Professional Chef จะได้รับเงินมูลค่า 100,000 บาท พร้อมถ้วยพระราชทาน และยังมีโอกาสไปแข่งขันที่ต่างประเทศ โดยได้รับการสนับสนุนจากบริษัทบางกอกเรนจ์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักรายเดียวในครั้งนี้